ว่าวจุฬานะครับ หลายคนก็ถามมาเลยว่าทำไมผมไม่เอามาปล่อยบ้างนะครับ คือ วันนี้มีโอกาสเอาว่าวออกมาเล่นนอกบ้านนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอา อีแดงน้อยนะครับ <laughs> จุฬาแดงน้อยมาปล่อยนะครับ แต่ว่า ปีกมันขึ้นสนิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมปล่อยล่าสุดนี่ ตั้งแต่ น่าจะ 13 เมษายนนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปนะครับ จนถึงตอนนี้วันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ผมไม่เคยเอาว่าวตัวนี้มาปล่อยเลยนะครับ อันนี้คือเอามาปล่อยนะครับนะ ขึ้นไปก็คือทุกอย่างไม่เหมือนเดิมครับ จากว่าวที่สายยาวๆนะครับ มันกลายเป็นว่าวที่นิ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงสนูครับ จากตอนนั้นเสียงมันดีกว่านี้มากนะครับ ตอนนี้เสียงมันยานไปหมดเลยนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะทำคันสนูให้น้องแดงใหม่นะครับนะ คือผมก็ไม่ได้กลัวลมกลัวอะไรหรอกครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญในการเล่นว่าวจุฬาก็คือถ้าเป็นจุฬาทรงที่พวกผมเล่นน่ะ คือมันต้องมีพื้นที่ครับ มันไม่ใช่ว่าพื้นที่น้อยๆดึงแล้วมันจะขึ้นนะครับ คือว่าวถ้าเป็นจุฬาโคราชน่ะ มันขึ้นยากมันลงยากครับ คุณไม่มีทางที่จะไปยืนปล่อยมือเดียว ใส่เพลงหล่อๆใส่เพลงซึ้งๆได้เหมือนว่าวจุฬาภาคกลางเขาหรอกครับ มันพยศครับ ต้องดึงเชือกยาวๆ แล้วก็มีพื้นที่นะครับ มันถึงจะขึ้นนะ อันนี้ก็มีโอกาสนะครับ พาน้องมานวดปีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะ เหลาคันสนูให้น้องใหม่นะครับสำหรับว่าวตัวนี้นะครับ